กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มากับความพิเศษอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นความพิเศษของแพ็กเกจการเคลือบแก้วของทางร้านเรานะกับรถ Honda HR-V คันงามคันนี้นะครับ เคลือบแก้วด้วย Step Super Coat Super Clean นะครับ Super Coat Super Clean เนี่ยตัวผิวสีเนี่ยจะ coat อยู่ที่ประมาณ สี่ รอบนะครับ ทุกๆรอบจะมีการอบอินฟราเรดทุกครั้งนะครับ เพื่อให้สีเนี่ยมีความแน่นสนิทในตลอดนะครับผมและในส่วนของตัวล้อแม็กนะฮะเคลือบด้วยแพ็กเกจ Aqua Coat Pro นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ surface นะครับรวมถึง inside ข้างในด้วยนะฮะที่เคลือบถึงข้างในเลยนะครับ มีความลื่นมีความเงานะครับทำให้ผงเบรกติดได้ยากขึ้น แล้วก็ในส่วนของโช้คนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกทั้งหลายเนี่ยเราเคลือบหมดเลยนะ เพราะว่าเราถอดล้อลงมาทำนะครับ การถอดล้อเนี่ยก็เรามีช่างเรามีทีมงานนะครับ ที่มีไว้ถอดล้อโดยเฉพาะรวมทั้งตัวผมเองด้วย ดูงานตลอดเวลาไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าเราจะทำพลาดทำเสีย เราจะไม่มีการพลาดเกิดขึ้นกับตัวรถลูกค้าเด็ดขาดนะครับสำหรับคันนี้นะฮะนอกจากในส่วนของตัวสีผิวนะแล้วก็จะมีส่วนกระจกนะครับที่ทำเคลือบแก้วด้วย ตัวส่วนนี้จะอยู่ได้ประมาณหกปีหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับนี่ครับสวยงามจริงๆครับไม่ว่าจะตรงไหนก็สะท้อนแสงสวยไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นซันรูฟหรือว่าตัวสีผิวนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของ นี่ครับ ภายในนะฮะห้องโดยสารเราก็เคลือบแก้วด้วยนะครับ เพราะว่าตัว Step Super Coat เนี่ยเคลือบแก้วยันข้างในเลยนะครับ ข้างในนี้จะเคลือบตรงแดชบอร์ดชิ้นส่วนที่เป็นหนังนะครับรวมถึง นี่ครับในที่นั่งที่โดยสารของผู้นั่งด้วยนะครับ เคลือบทุกสิ่งเลยนะครับทำให้การทำความสะอาดนี้มี ง่ายขึ้นแล้วก็อยู่กับเราไปในสภาพนี้ตลอด การเคลือบภายในไม่เหมือนกับการเคลือบแว็กซี่นะฮะมันจะไม่ได้เงานะครับ จะทำให้ดูเงางามตลอด และในส่วนของพวกสีด้านพวกนี้เราก็จะใช้ Step Aqua Coat Pro มาเคลือบตรงนี้ทำให้พลาสติกตัวสีด้านๆเนี่ยยังคงด้าน เงาเงา texture ใหม่ๆอย่างนี้ ไปอีกนานครับ ถ้าเราได้จับเราจะรู้เลยว่ามันลื่นๆแบบแปลกๆนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเราก็เคลือบนะฮะ เคลือบในห้องเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับ สวยงามครับ เสร็จสิ้นนะครับกับความสวยงามอย่างนี้ใช้เวลาในการทำประมาณ สามถึงสี่ วัน ท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่อยากเคลือบแก้วระบบ Super Coat Super Clean นะครับ ทุกคันสามารถทำได้หมดนะครับ คันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับที่ให้ความไว้วางใจมิกกี้ RPM Auto Detailing และทีมงานของเรากันมาโดยตลอด วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ